รู้หรือไม่ว่ามิลอส kerkez แท้จริงแล้วไม่ได้เกิดและเติบโตในฮังการีอย่างที่เราคุ้นเคย มิลอส kerkez เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสาม ที่เมืองเวอร์บาร์ประเทศเซอร์เบีย เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังในบ้านเกิดกับทีม เอฟ เค โวโวดีนาสโมสรที่มีชื่อเสียงในการปั้นดาวรุ่งประดับวงการฟุตบอลยุโรป ด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นและความสามารถที่ฉายแววตั้งแต่วัยเยาว์ทำให้ kerkez ได้รับความสนใจจากสโมสรในฮังการี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ชีวิตค้าแข้งของเขาเชื่อมโยงกับประเทศฮังการีอย่างเป็นทางการ การย้ายมาฮังการีไม่เพียงแต่ทำให้ kerkez ได้พัฒนาฝีเท้าในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติฮังการีในระดับเยาวชน แม้ว่าจะมีสิทธิ์เลือกเล่นให้กับเซอร์เบีย ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดก็ตาม kerkez ไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ผ่านทีมเยาวชนของฮังการีทุกชุด และในที่สุดก็ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติฮังการีชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นกับสโมสรอย่าง เอ แซด อักมาในเนเธอร์แลนด์ และล่าสุดกับบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขากลายเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมชาติฮังการี และเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่พาฮังการีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ